อ้าวโห้ยสวัสดีเจ้าก้านธูป
การทูบพ่อ
เอาละนอตันเอาละนะ <laughs> ฉันช่วยได้แน่นอนอย่าตูมโอ้
ใครหำกู
ตูม ว่าแต่ตอนนั้นมันมีหำเหรอวะ
อย่าเอาชนชนชน แค่นี้เองก็ทำอะไรฉันไม่ได้เลย
น้อยอย่าเพิ่งดีใจไป นี่เอาเฮ้ย
ว้ายควายมีเรื่องแค่นี้ก็ยังทำให้เขาจะจอยไม่ได้ว้าย
เอาเฮ้ยพวกนี้มาต่อยกับฉันมา
นี่ฟิโอน่าฉันขอสักปาบได้ไหมอ่ะ
อีโรคจิต
เอ้ยไม่ให้ไม่เป็นไรไปหยอกเจ้านั่นดีกว่าถ้ามันพุ่ง <laughs> มีคนกลัวนี่ฟิโอน่าไม่ให้สักปาบจริงๆเหรอ ฮะ
ปาบหน้ามันสิ
โอ้ยเจ็บ รีบออกดีกว่ารีบไปหานอนเอ้ยนายไม่ใช่นอนเทียซี่ดิ
เฮซี่พ่อมึง
อ้าวนายมันก้านทูบคนนั้นนี่นะ <laughs> นี่โอ้คิโมจิ อะไรคือมันโดนไม้ฟาดแล้วมันรู้สึกดีวะ <laughs> แค่นี้แหละก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้ว <laughs>
เจ้าการทูบพ่อ
โอ้โหฉันเห็นเงาใครอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ย yo yo man yo yo what the fuck yo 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 เฮ้ยเจ้าหมีป่าฉันขอเพื่อนฉันคืนได้ไหม
โย พ่อมึง สิ มีพ่อกูกวาง ใครจะยอมง่ายๆกัน เชือกดึงคนเงียน
ไม่ฉันไม่ได้เงียนสักหน่อยนะ
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนายจะโดนดึงได้ยังไง
เลยเฟซแล้ว
คิดว่าฉันจะยอมรับอย่างนั้นหรือว่าฉันเงียนเพราะฉันไม่ได้เงียนโว้ย นี่ <laughs> ฟิลน่าจังฉันขอปราบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าหมีป่าฉันมันนั่นมันอ๋อ
มีพ่อเซ ไปไกล
เฮ้ยอะไรกันสักปราบหนึ่งก็ยังไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยว
เชือกดึงคนเงียน
คิโมจิ
จีหน้ามึง
เวลาจังฉันมาแล้วจ้า ฉันมาแล้วเวลาเฮ้ย
ของฉัน นี่ก็คือกับดักจับคนเงียนยังไงล่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เงียน